ที่ให้ผู้บริโภคนะครับได้บริโภค
ไลฟ์สด
อร่อยที่สุดนะครับของดีคูเมืองนะครับ
ค่ะแล้วราคาล่ะคะราคา
ราคาครับ
ถ้าแบบพวง
แพ็กเกจเราจะมี 2 แบบนะครับ
ค่ะ
แบบพวงมี 12 ก้อนราคาส่งเรา
นี่นะคะก้อนใหญ่ๆเต็มคำเลยนะคะ
ส่ง 100 บาทครับ ถ้าราคาปลีกก็ก้อนละ 10 บาทครับ นะครับ จะมีแบบเป็นห่อหรือว่าเป็นแพ็กเกจนะครับแพ็คแบบนี้นะครับ มี 6 ชิ้น ชิ้นละ 10 บาทนะครับราคาส่งเรา
อยู่ที่
50 บาทครับ
60 บาทเราไม่ขายนะคะเราขาย 50 บาทค่ะ
ไม่ขายครับขาย 50 บาทนะครับ
วันนี้นะคะ
ครับ
ถ้าท่านสนใจก็
ถูกมากถูกมาก
จองมาเลยค่ะเดี๋ยวแอดมินเราจะรับจองนะคะแต่เพราะวันนี้นะคะวันนี้เราขาย60 บาทไม่ขายเราขาย50นะคะ แต่เป็นพวงนี้เท่าไหร่คะพี่
แซ่บๆจ้ะ
เป็นพวงนี้ก็คือ 12 ชิ้น
พี่น้องทั่วโลกทายให้เบิ่งนะคะเนาะ
12 ชิ้นครับ
12ชิ้นปกติเราขายอยู่ที่
120
120 ครับ 120
120 วันนี้เราขายอยู่ที่
100 บาทครับ 100 บาท
100 บาทเท่านั้นนะคะ
มีโปรไหมมีโปรโมชั่นไหม
จองมาเลยจองมาเลยนะคะ
ครับ
จ้ะ
จองมาเลยรับรองอร่อยใช่ไหมคะ
ครับรับรองความอร่อยได้นะครับ
ของบ้านเฮานะคะเนาะน้องๆทายให้เบิ่งทั่วโลกนะคะ
ชิมไหมคะ
เชิญเชิญ